คนนี้หล่อแม่งเลยพังมากพังโคตรพัง มูสาวาปึ้ง โดนกรีดกระเป๋าดูรอยกรีดมึงผ่อนต่อให้น้องกูด้วยนะ ขอแป้งเลยค่ะ โอเคค่ะ พัทยาพังแน่วันนี้อยู่พัทยานะคะตอนนี้เราเริ่มแล้วเริ่มยัง เริ่มเลยพัทยายังไม่พังก็กูพังแล้วค่ะ ตอนนี้สภาพนะคะออกจากศรีราชาตั้งแต่5 โมงตอนนี้6 โมงแล้วนะคะยังเข้าไม่ถึงตัวเซ็นทรัลเลยค่ะวันนี้แว้นมอเตอร์มานะคะกับลูกสาวสู้ชีวิตเวอร์ปะแป้งเลยค่ะ เดี๋ยวฮี เอาคนนี้ไปด้วยได้ไหมคะ คนเดียวเหรอ คนนี้กระเทยนะคะคนนี้ก็กระเทยเต้นก่อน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 แล้วเต้น ปะแป้งคนนี้ปะแป้งคนนี้ ถ้าปะมาโดนล้วงนะโดนล้วงนะพูดเลย โดนล้วงนะโดนล้วงนะฮัลโหล หล่อจังเลยอะขอล้วงเลยค่ะ ปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อย โอ้โห โอ้โห ปะแป้งหน่อยค่ะแป้งหน่อยค่ะ เอาอะ เข้าไปใกล้ไปใกล้ กรีดล่าผู้ชายเริ่มแล้ว วันนี้ไม่ได้ผัวไม่กลับ ปะแป้งหน่อยค่ะแป้งหน่อยค่ะปะแป้งหน่อยค่ะ ปะแป้งหน่อยแป้งหน่อย ค่ะปะแป้งหน่อยค่ะ เลิศปะแป้งหน่อยค่ะปะแป้งหน่อย ค่ะ มาแล้ว ยังไงยังไง ขอบคุณค่ะ ปะแป้งหน่อยค่ะ ไฮ ปะแป้งหน่อยค่ะ ปะแป้งหน่อยจ้า ค่ะแป้งหน่อยค่ะ ถ้าไม่ได้ไม่ต้องมาเป็นแม่ลูกกันแล้วนะ
อุ้ยต้องได้ค่ะ
ได้มากี่คนแล้ววันเนี้ย สองคน แล้วตรงนี้ล่ะ ยังไม่ได้เลยแม่ ดาวยูเวอร์ปะแป้งหน่อยค่ะ ปะแป้งหน่อยค่ะปะแป้งหน่อยค่ะ ครับ ปะแป้งหน่อยค่ะ เหมือนสงครามอยู่รอบตัว เออทำไมมันหนาวหนาวอ่ะ ค่ะ ปะแป้งหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นะ เพลงเต่าเงยมาหยุดเลยหยุดเลยหล่อนหยุด
แม่ก็หยุด
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อน
หยุดแล้วฟัง
ไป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  อะไรแล้ว อะไร ปะแป้งหน่อยค่ะ ค่ะ อย่าจีบกันค่ะ คนไทยด้วยกัน อะไรคะ อะไรคะ ปะแป้งหน่อยค่ะ จุกจุก นะใครที่ชอบความใหญ่ยาวอลังการก็ต้องมาพัทยา ปะแป้งหน่อยค่ะ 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 ปะแป้งหน่อย
พี่ปีใหม่มันไม่มีแป้ง
พี่หยุดอ่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ
เขาเรียกแกว่าครูเพลที่กระเทยที่ขอถ่ายรูปแกอะ
หรอ
เขาบอกว่าเฮ้ยครูเพลฉันเลยบอกฉันอยากจะบอก ไม่ใช่จ้า แต่ก็ไปตามน้ำไปก่อนทีนี้ก็
ทุกคนมีคนหาว่าอ้ำเหมือนครูแพลวเขาหาว่าอ้ำเป็นครูแพลวทำไงคะ ต้องเปิดโอลิแฟนเลยปะ
น้ำมือ
ได้หรอ
แล้วหมดน้ำมือ
ปะแป้งเลยค่ะ ตอนนี้หลงกับเพื่อนนะคะ หลงกับมีนา แล้วก็นางนาว ไหนปะแป้งเลยค่ะ แป้งเลยค่ะ อะไรอ่ะดีค่ะ ปะแป้งเลยค่ะ ปะแป้งเลยค่ะ ครับ ขยี้นมเลยค่ะ เมื่อกี้เหรอยิงปะแป้ง
ซูมเข้าไปใกล้ๆซูมเข้าไป
เขาน่ารักมากค่ะ แป้งไหนค่ะ
ยังไม่มาเหรอ เย็นนี้เราสวยเราเป็นอินฟูท่านหนึ่งที่สวย
ฉีดยาเก่งสวัสดีค่ะ หน่อย
ออกช่องไหนพี่
กระเทยรีวิว คนนี้หล่อคนนี้หล่อแป้งหน่อยค่ะ แป้งหน่อยค่ะ พี่อ้ำหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอะไรนะอันนี้เจ้าหญิงอะไรนะเจ้าหญิงอะไรนะ
สวยมากอสังหาริมทรัพย์รายการนั้นน่ะที่มีสี่คนอ่ะเที่ยวไทย
ค่ะ เดี๋ยว พี่ไม่น่าเอาอะไรมาคะ เต้นก่อนเต้นก่อน ดาวก็คือดาว
อย่างคนนี้
ปะแป้งหน่อย น่ารัก น่ารัก เฮ้ยหลิวหลิวกลับไปก่อน ทุกคนคะตอนนี้ลูกสาวโดนกรีดกระเป๋าค่ะ พัทยา มันยังไง มันคือยังไงคะ พัทยาไม่ใจดีกับเราเลยโดนกรีดกระเป๋า เดี๋ยวกำลังตามตัวอยู่นะคะ ทุกคนคะโดนกรีดกระเป๋าค่ะ iPhone หายของลูกสาว เฮี้ยมากเป็นประสบการณ์ที่หีแตก for you คือแบบมึงเดินยังไง มึงเดินยังไง
ก็เดินใกล้ๆกันนี่แหละแม่แต่ว่าแบบ ไม่รู้มันชุลมุนตอนไหนไม่รู้อ่ะ
แล้วดูรอยกรีดเนี่ยเปิดรอยกรีดดิ มึงคือตอนแรกกับมัน
มันกรีดยาวมาก
บอกว่าโดน กรีดใช่ปะฉันก็คิดว่าแบบอำหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นคนจับมือถือตลอดเวลาแล้วดูดิ พัทยาใจร้ายมากบอกเลยเห็นหน้า
ไม่พี่แต่ว่า
ถ้าเห็นหน้านี่นะคะหน้าจอ เจอกูแน่กูจะตามเจอทุกที่ที่มึงเปิดเครื่องเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่ มาเลย ทุกคนแชร์คลิปนี้ไปนะคะพัทยามึงเจอแน่ทุกคนดูรอยกรีดดูรอยกรีด คุณพระ นี่คือคอนเทนต์สงกรานต์ที่แบบโอ้ my god มากพัทยาใจร้ายมาก นะคะ
พัทยาไม่รักเรา
ตอนแร
ไม่มาอีกแล้ว
กฉันคิดว่ากูจะรถหายแล้วถ้ากูจะรถหายคือกูก็กลับไม่ได้ไงแต่คือได้จาก iPhone ไป 14 Pro Max ยังผ่อนได้หมดด้วยผ่อนหมดยัง อยากผ่อนให้หมดด้วย มึงผ่อนต่อให้น้องกูด้วยนะอ้ำมาใช้ Android ไม่รู้ว่าของ iPhone เป็นไงนะหลิว
มันเขาเราเชื่อมต่อกับ iPad ถ้าเกิด iPhone ห่าง iPad ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าตอนนี้ iPhone ไม่ได้อยู่ใกล้เรา
เชี่ย
ถ้าเกิดเราลงไว้นะหนูได้ลงไว้หรือเปล่า
ได้ลงไว้เลยว่ามีนา
ลงไหม
ใช่เดี๋ยวมันก็ขึ้น แล้วมันจะขึ้นบอกเราว่ามันอยู่ที่ไหนใน iPad แต่ถ้าเกิดเราจำไอ ID iPad ได้นะ มันตามได้ง่ายอยู่
ลิงก์อันเดียวกันไว้อยู่
Oh my god นี่คือคอนเทนต์เลย
และ อีกวิธีหนึ่งก็
ตอนนี้กำลังว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันน่าจะเปิดเครื่อง แล้วเดี๋ยวเราก็จะยังไง
ก็มาตาม
ต้องตามอ่ะ
ทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ บอกไงดีอะ
แชร์
เฮีย
แต่ต้องลงวันนี้
ไม่เดี๋ยวเอาให้มีนาจัดการให้เสร็จก่อนให้โทรให้เสร็จก่อน
เออ
มัน
iPhone ตามง่ายมาก
แล้วก็ขายค่อนข้างยาก
แต่ขายยากเพราะว่าหนึ่งอ่ะมันต้องใส่รหัส ถ้าเขาใส่รหัสไม่ได้หนึ่งนั่นแหละคือคุณขโมยของมา
หรอเอ้าก็ล้างเครื่องใหม่เลยไงไม่ได้หรอ
ใช่ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเมมบอร์ดใหม่เลย เมมบอร์ดไม่ได้ถูกๆยิ่งแพงยิ่ง
หรอ
ยิ่งแพงไปอีก
ยิ่งชาร์จยิ่งบวกบวกบวกไปอ่ะมันจะแพงไปเรื่อยๆ
หรอ แล้วมันจะขโมยไปทำอะไรอ่ะ
แต่มันขายได้ไงหนึ่งขายอะไรได้ มันมีร้านที่รับทำ
หรอ
ใช่ แต่มันแพงแค่นั้น
โอ้ย
เปลี่ยนบอร์ดก็คือทุกอย่างจบ ได้เครื่องใหม่
เชี่ยมาก
ว่าเขาเปลี่ยนบอร์ดแน่เลย
ใช่เปลี่ยนบอร์ดแต่มันแพงมากเปลี่ยนบอร์ดอ่ะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะลูกสาว
เสียใจอ่ะ
แค่ iPhone 6อ่ะ เปลี่ยนบอร์ดอ่ะ3,500อย่างของเราอ่ะ มันจะคุ้มไหมถ้ามันไปเปลี่ยนอ่ะ
วันนี้อ่อมเลยอ่อมเลย Energy Boost เป็นไงล่ะ
โทร หาไม่ติดค่ะ
Energy Boost
บูไม่เป็นไร
น่าจะต้อง กลับแล้วก็
ทุกคนคะตอนนี้แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ให้ข้อมูลตำรวจเอาไว้ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบว่าส่งข้อความมาบอกว่าเรามีอะไรนะไฟล์ My Phone หรือเปล่ามีนามีนะคะแล้วก็มี iPad ที่ล็อกอินเอาไว้ตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามันเปิดเครื่องเราคงจะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแต่อ้ำคิดว่ามันน่าจะไม่เปิดเครื่อง
ใช่
ก็คือหายแล้วหายเลยน้องเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นความหวังที่ลิบหลี่มากๆเลยค่ะมินาก็ ไม่รู้จะทำยังไงแค่รู้สึกว่าทำใจแล้วก็ซื้อใหม่ใช้อันอื่นไปก่อนถ้าได้มาก็ดีค่ะแต่ถ้าไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรแล้วถ้าเราเสียใจไปเราคงไม่ได้อะไรกลับมาเราไปตั้งใจทำงานแล้วก็หาเงินซื้อใหม่ดีกว่า
เออ ใช่ไหม ไม่อันเนี้ยดีนะเพราะตอนแรกก็กล่าวว่า
นะ
เออมันจะต้องเสียใจเยอะหรือเปล่ามาต้องฟูมไฟายหรือเปล่าแต่
มันมีโทรศัพท์อันอื่นเล่น
มันมีโทรศัพท์หลายเครื่องก็เอาเป็นว่าใครที่อยากช่วยน้องมีนาได้มือถือใหม่นะคะโอนตังมาที่
donate
พี่เอา
เฮีย
อ้ำ
ไม่ได้
กระเทยรีวิว
ไม่ได้
เลขบัญชี 1622334425 กสิกรพัสวีนะคะ iPhone เท่าไหร่นะกี่บาทกี่บาท
ท้องกันเทยรีวิวหมด
40,000
39,000
39,000 iPhone 14 Pro Max นะคะเดี๋ยวอ้ำจะเอาตังค์ไปซื้อให้น้องใหม่ซื้ออะไรให้
ไอโมมา
iMobile ไอโมบายไปสามารถเฮ้ยเอาจริง
iPhone 19,000 บอกกันไปดิมันบอกคำว่า 13,000 เออ 13,000
ไม่ใช่ไม่เครียดนะเครียดนะแต่แบบมัน
เรื่องตลกก็คือหนูตำรวจถามว่าซื้อโทรศัพท์มาเท่าไหร่หนูตอบแบบไม่มีสติหนูบอกว่า13,000ค่ะ
13,000
อีดอก iPhone
ตำรวจตาโต
ตำรวจ
ตำรวจ
14
มองหน้า
ตาโตเลยแบบ
iPhone 14 มาแบ็คบอก13,000
ตำรวจอึ้ง
แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมที่พีคสุดคือขอเข้าไปในโรงพัก
คนเยอะมาก
มีคนมาแจ้งความโดนกรีดกระเป๋าเยอะมาก เมื่อกี้ที่เรานับดูอ่ะก็คือเกือบ10เนาะ
10
10คนได้บางคนโดนกรีดตอนเช้าตอนเย็นโดนกรีดอีกเครื่องหนึ่งใครจะมาเล่นน้ำคือระมัดระวังด้วยนะคะตอนนี้คือเดินกอดมือถือแล้วอ่ะคือกลัวมาก
เย็น
เขาไม่มีเงินซื้อ
เก็บกระเป๋าดีๆนะคะ
Android มันไม่เอาอ่ะคิดดูสิอีนี่ก็ iPhone อีนี่ก็ iPhone เอาโดนกรีดแต่ Android มันไม่เอาคิดดูแล้วกัน
แล้ว iPhone ก็จะเลือกที่เป็น iPhone ที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆด้วยค่ะจะไม่ค่อยแบบเอารุ่นเก่า
แล้วแต่ตำรวจเขาบอกว่า เมื่อวานมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินถือกล้องอย่างเงี้ยแล้วโดนกรีดกระเป๋า
ไม่ได้โดนกรีดโดนหยิบจาก
ก็คือ
โดนหยิบ
โดน
เลย
เลย
หยิบไปเลยแต่ว่ากล้องอ่ะ
ดีเขาถือกล้องโกโปรยาว
มันจับได้แล้ววันนี้อ้ำคิดว่าถ้าสมมติว่าอ้ำอ่ะไม่ได้ถือกล้องอ้ำอาจจะโดนกรีดก็ได้แต่พอเราถือกล้องตลอดเวลาไงมันก็เลยไม่กล้ากรีด
มากมาเลย
ใช่แล้วเป็นอินฟูด้วยไง
ใช่ไหมเราเป็นดาวท่านหนึ่งเนี่ยพวกมึงก็ติดตลกอ่ะ
เออ ใช่
เพราะมึงติดตลกอ่ะ
ก็เป็นคนสวยด้วยตลก
มันไม่ใช่เรื่องตลกป่ะพี่กินบ้างอีคอแห้งอ่ะกินบ้างได้ปะ
ไม่เขาอยากกินน้ำอ่ะ
หิวน้ำมากินน้ำได้ป่ะน้ำอะไรบอกว่า กินบ้างได้ปะหิวน้ำอ่ะ
ปกติเขากินท่อมลูก
หมดแล้วหมดแล้ว ขอบคุณนะคะใจดีจังเลยอ่ะเจอผู้ชายที่แบบว่า
ฝากกดติดตามเพจกระเทยรีวิวหน่อยนะ
ให้น้ำเรากินเรารักเขา
ไปดูได้นะเพจกระเทยรีวิว
พี่รักเขามาก อ่ะอีมีนายังไม่หยุด
อีมีนาสกาเลนะ
ยังไม่หยุด
เออ
มือถือหายยังไม่หยุด
น้องซื้อด้วยซื้อโทรศัพท์ให้น้องเขาหน่อย
อีดอก ไอโฟนหายโดนกรีดเมื่อกี้เนี่ย
โทรศัพท์หาย
ก็เลยบอกไว้ว่าแบบถือดีๆนะ
ระวังระวังระวัง
อย่าเอาไว้
และกระเป๋ามันยังเก็บไว้อะคิดดูแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นที่ตักไปเอาไปดูต่างหน้า มึงเราอะเครียดอยู่แต่อีมีนามันดูมัน
เออ อีมีนาดิวอยู่
เครียดไหมเครียดไหมมึงดิว
มึงแลกคอนแทคกันไหม
อ่ะอีดอก
ไปคุยกันต่อ
มันจะไม่รู้หรอกว่าใครขโมยมือถือเพราะอะไรว่าตอนเราเดินอยู่มันไม่เดินกับเราเดี๋ยวอีเกาหลีเนี่ยจะโดนกูตบเลยอีดอกอะฉี่ใส่หน้ากูเดี๋ยวก่อน
อย่า ตัดลงนะบ้านหนูจะบึ้มนะ <laughs> อย่าตัดลงนะ
ตัดลงค่ะ
เอาอันนี้แหละบ้านแตกกันเลยค่ะ
อีดอก บ้านมึงสะเทือนแน่ รักเขา เขาจะตัดแล้ว ก็เล่นน้ำที่ไหนปีหน้าก็ระมัดระวังด้วย
ปีหน้าไม่มาแล้ว
ปีหน้าไม่มาแล้วจริงๆ
ไม่มาแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะพัทยา
ถ้าลูกค้าไม่จ้างก็คือไม่มา
เอออันนี้ลูกค้า
บอกเลยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิว
พัทยาพังแน่ พังไหม ง พังไหม
โคตรพัง
พังมากค่ะ ไม่มีอารมณ์เล่นแล้วเท่ากับ
เล่นเหมือนเดิม
ยังได้อีกขากลับก็เอาซะหน่อยเขาชอบฉันเขาจีบฉันอยู่ เขาจีบฉัน
ให้กำลังใจหนูบอกว่าเอา3เลยเหรอ
ฮะ
จบที่
เท่ากับ เท่ากับไม่จบ ยกมือขึ้น bye bye
ตอนที่ไอจะกลับก่อน
อีพวกมาปะแป้งอ่ะมันอาจจะแบบ
ใช่ค่ะ
แอบเอามือถือตอนที่มันปะแป้งอะวะแบบมาปะกับ 4-5 คนลุมๆอย่างเงี้ยเขาปะได้ค่ะเขาปะได้ค่ะแล้วก็แบบชุบไปเลย
กระเทยรีวิว
โอ้ โอเค เต้นอีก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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชายผู้ชายแล้ว มีนาวันนี้มึงหลายรอบแล้วนะ
ทำไมคะ
ดีให้จอดไม่จอดทีไม่ให้จอดเสือกจอด ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง
จ
ขาไม่ตั้งแต่ตั้งค่ะ เอากันเลย อีมีนากูบอกให้มึงจอด
ไปนะ ก็เลยไม่อยากจอด
บอกให้มึงจอดอีนี่ดิ
ก็ น่ากลัว
น่ากลัวอะไรผู้ชายดีๆทั้งนั้น ปีหน้านะ มึงสาดน้ำกะละมังอยู่บ้านมึงเลย
ไม่ จะจอดไหมเนี่ยเนี่ยแม่
ผู้ชายอยากออกคลิป
อยากมีโทรศัพท์เล่นจังเลยค่ะอุ้ยทำไมเราสวยจังเลยคุณแม่
ใช่ไหม มองทางไปอีดอกชนเสาปึ้ง มูสาวาปึ้ง
ปึ้ง ปึ้ ง
มีนา มึงตอนฟิวกูหรอ
ก็มาจอดไม่ทันแล้ว
เขาจะป่าอ่ะเขาบอกเขาไปว่าอย่าป่านะ
ก็
พูดทำไม
ไม่อยากจอดรถ <laughs> ไม่อยากจอดรถอ่ะ มันจอดไม่ได้อ่ะ
ปะแป้งอย่าตาปะแป้งปะแป้งปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อย น้องโตดนะน้องโตดจีบได้ มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากค่ะ
ต้องการ sugar daddy เลี้ยง iPhone 14 Pro Max 1 เทเลไบต์ไม่ 16 เลย
16เลยไม่รอแล้วเออ
16 เลย